อ่าสวัสดีครับบังโกบมาแววสวัสดีครับ วันนี้เรามาชมวิธีการยอดฝ้อยกันเบงง่ายๆนะครับ
อ้าว อ้าว
เออเรามาดูวิธีการเย็กไข่นะครับ ต่อไปเรามาดูอันวิธี เย็กมาดูวิธีการเย็กไข่ เอาไข่แดงเอาไข่ข้าว ไข่ข้าวเราเอาไว้ใช้ตีครีมนะครับ ตีครีมทำ ครีมกับน้ำเบื้องเราใช้ใช้ได้มาทุกอย่างครับไม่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  นะครับ วันนี้เรายอดค่อยประมาณกี่ กี่หน่วย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบหน่วยประมาณวันนี้สี่แป้ง อ่า ครับผม มาเลือกได้ไข่แดงนะครับอืม อืมอืม อืมเป็นไข่แดง ครับผม อืม อ่าเนี่ยครับจะได้ประมาณนี้ครับผมอ่าไข่แดงกับไข่ขาวแยกกันแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีหยดกันนะครับ หยดให้เป็นเส้นสวยงาม แป๊บเดียวครับผม มาเรามาเรามาเรามาเตรียมน้ำเชื่อมกันน้ำเชื่อมกันนะครับ เริ่มน้ำเชื่อม ใส่น้ำ เออใส่น้ำ
ไม่ต้องมามาไม่ต้องมา
ใส่น้ำ
เลย มาเดี๋ยวหยุดยัง
แล้วก็ใส่ ใส่น้ำตาลนะครับแป๊บนะครับ
ตามที่รัว
ใส่น้ำใส่น้ำตาล กิโลสองโล ฮะ สองโลนะ น้ำพอประมาณ ใส่น้ำตาลสองโล น้ำตาลสองโล น้ำตาลใส่ก็สองโลนะครับ เคี่ยวจนว่าให้มันปรุงขึ้นเป็นฟองเลยครับ
เดือด
ให้มันเดือดเดือดเคี่ยวให้มันเดือดให้ปรุงขึ้นเป็นฟองเลยครับ หนึ่งโล
คน คน
ให้น้ำมันเดือดให้ให้เป็นน้ำเชื่อมเลยครับให้ข้นเคี่ยวให้จนข้นเลยครับ ครับ เราแยกไข่ข้าวก็จะเสร็จแล้วนะครับ แยกไข่ข้าวแกเสร็จแล้วครับแยกไข่ข้าวไข่แดง อ๋อเรียบร้อยเสร็จแล้วครับผม ครับก็เราได้ไข่แดงมาเลยเราตี ตีไข่ให้มันเข้ากันนะครับ อย่าตีให้นั่นนะวะ โรโรน้ำมันนะครับ ให้มันเข้ากัน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไข่ หนังไข่น้ำต้อยกับไข่แดง อ่าแบบนี้ได้แล้ว ได้ ได้แล้วครับ เตรียมยศครับ
ไปได้สิ
อ๋อน้ำเชื่อมโอเคจะได้ทีแล้วครับ น้ำเชื่อมโอเคจะได้ใกล้จะได้ทีแล้วครับเดี๋ยวได้ยศ เอายศไข่ลงมาเลยครับ
เราตักตอนนี้ออกก่อน
อ่าตักเอาใบเตยเอาก่อนนะครับ อืมเรามาเทศกันก่อนนะครับเทศอะไรก่อนเทศน้ำเชื่อมก่อน น้ำเชื่อมมันยังไม่ขั้นยังไม่ได้ทีที่ครับ เทศน้ำเชื่อมก่อน เอออันมันนั่นแหละเออ น่าจะได้อยู่นะ อ่าเนี่ย เรามาเล่เป็นแนวทางในการทำเพื่อใครจะทำกินทำค่ายทำกินทำค่ายได้เลยครับ อืมสวยเลยเส้นสวยเลย ได้อยู่ได้อยู่ ป้านอยู่ป้านอยู่
อุปกรณ์ง่ายๆแค่แก้วน้ำ
อุปกรณ์ง่ายๆทำง่ายๆเอาจอกระป๋องน้ำนะครับจอรูช่องรูนะครับ จอรูพอประมาณ ทำมันไว้ง่ายๆทำกินทำค่ายได้ครับ ยศกันง่ายๆทำง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย อร่อยด้วยแต่ว่า ทำมันง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยครับ ในน้ำเชื่อมรสใส่ใบเตยนี่นะมันจะได้หอมๆ ต้องเราต้องวนนะครับวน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 กันนะวนให้มันนั่นนะ เอ่อวน
แบบหนึ่งกลม
ยอดวงในวงกลมนะครับ
ไปต้องเร่งไง
ไฟตรงแรกนะครับไฟประมาณกี่องศา ไฟต้องเปิดแก๊สได้กล้าครับ ถ้าเปิดแก๊สไม่กล้าเนี่ยมันมันจะไม่ขึ้นฟองมันจะไม่นั่น ฟองมันจะไม่มี ฟองน้ำว่าน
ต้องให้น้ำเชื่อมเดือด
ต้องให้น้ำเชื่อมเดือดจริงๆเดือดพุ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 ดเลย อ่าเรามาเลยเส้นกันมาเลยเส้นมาเส้นถ้วยไหม เรามา
โบเกต
บอกแก๊สก่อนบอกแก๊ส มันจะมาเลยเส้นมาเส้นถ้วยไหม อ่าเลยเส้นเลยเส้น
อ๋อ
อืมเส้นสวยงามมากครับ แต่มันจะเปียกนิด
น้ำเชื่อมไม่ได้
น้ำเชื่อมมันยังไม่เลยครับเส้นมันจะเปียกนิด อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ไม่ถึงกับเปียกเส้นสวยมากครับ อ๋อ เป็นเส้นงามเลย เส้นสวยมาก แต่มันไม่มาง่ายๆครับเออเรายอดกันไม่มาง่ายทำมันไม่มาง่าย ทำไข่ทำกินได้เลย เออเราดูเป็นเป็นแนวทางในการทำ มาดูเป็นแนวทางมาดูใน ก็ทำมันยังไงทำแบบเลือ ง่ายๆมันไม่ยากอะไร แถวนี้คนนะกันนั้นนะ
อืม
แถวนี้คนนะแล้วก็มาเราก็มาดู ตรงนี้เราได้เรามาดูวิธีการตีแป้งนุ่มถังแตกแล้วก็ทำนุ่มถังแตกกันตรงนี้ นะ
พูดพูดกัน
สูตรสูตรบังโกบครับ ตรงนี้มาดูถังแตกสูตรบังโกบ อ่านี่ก็มันพอประมาณนี้นะครับใจ ค่อยตรง เราจะบอกทุกอย่างเลยมาเล่มาดูเป็นแนวทางในการทำเพื่อใครจะทำกินทำง่าย ตรงนี้มาดู วิธีการทำขนมถังแตกตีแป้งนุ่มถังแตกสูตรบังโกบครับ สวัสดีก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับบังโกบไปแวว